สวรรค์ประทานรักตอนที่ 22 ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาซี่เหลียนแทบจะลืมไปแล้วว่าคำว่าเก้อเขินนั้นสะกดอย่างไรกัน อีกทั้งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นกัน แต่เวลานี้ในใจกลับมีเสียงหนึ่งร้องเตือนว่า ควรเก็บมือเก็บเท้าให้เรียบร้อยหน่อยจะดีกว่า เวลานี้เองเสียงร้องที่เจือไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและเจ็บปวดรวดร้าวก็ดังขึ้น เสียงร้องดังมาจากอีกด้านหนึ่งของก้นตรุพวกเจ้าเป็นอะไรไป ภาษานี้เป็นเสียงของป้านเย่ ฟังจากเสียงก็คือแม่ทัพเคอหมัวที่ถูกเจี้ยเลียนฉุดให้ร่วงลงมาด้วยกันนั่นเอง เดิมทีเขาก็ตายอยู่ก่อนแล้วย่อมไม่ร่วงลงมาตายซ้ำอีกเพียงแต่ที่ร่วงลงมาคราวนี้ทำเอาพื้นบริเวณนั้นบุ๋มเป็นหลุมรูปคนและติดคายหลุมนั้นไปเสียแล้ว พอตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ก็แผดเสียงลั่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหล่านักรบพี่น้องข้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้า เมื่อครู่ตอนเขาอยู่ข้างบนและตะโกนลงมายังยินเสียงตอบรับเป็นร้อยเป็นพันจากเบื้องล่างอยู่เลย ราวกับว่าก้นตรุลึกนี้เต็มไปด้วยวิญญาณร้ายที่หิวโหยเบียดเสียดยัดเยียดกันทว่ายามนี้ณเวลานี้ นอกจากเสียงคำรามด้วยความโกรธขึงของเคอหมัวแล้วที่ซี่เหลียนได้ยินมีเพียงความเงียบสงัดเท่านั้น มันเงียบถึงขนาดที่ว่าแม้แต่เสียงลมหายใจและเสียงหัวใจเต้นของซานหลางที่อยู่ชิดกันแค่นี้ยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำ ลมหายใจซี่เหลียนพลานชะงักค้างจู่ๆก็พบว่ามีตรงไหนที่ไม่ถูกต้องจริงด้วยเขาอยู่ เห็นอยู่ว่าเขาแนบชิดซานหลางถึงเพียงนี้ทว่ากลับไม่ได้ยินเสียงลมหายใจและเสียงหัวใจของเด็กหนุ่มเลย <coughs> ก็หมูแผดเสียงร้องรั่นว่าผู้ใดฆ่าเจ้าเป็นผู้ใดกันที่ฆ่าพวกเจ้า ตอนอาเจ้าร่วงลงมายังยินเสียงคนเป็นถูกรุมเขมือบฟังดูน่ากลัวดังแว่วมาแต่หลังจากซานหลางกระโดดลงมาข้างล่างกลับไม่มีเสียงใดอีกเลยเช่นนั้นผู้ลงมือฆ่าจะเป็นใครได้อีกเล่าเครื่องหมูเองก็คงนึกได้แล้วเช่นการพวกเจ้าฆ่าทหารของข้าสมควรตายนักข้าจะเอาสิพวกเจ้าแม้มองอะไรไม่เห็นซี่เหลียงก็รับรู้ถึงอันตรายที่กำลังพุ่งมาทางนี้เขาดิ้นคราหนึ่งซานล้างระวังซานหลางเพียงกล่าวว่าไม่ต้องสนใจเขาและขยับเท้าก้าวหนึ่งทั้งที่ยังอุ้มซี่เหลียนไว้คล้ายกับว่าหมุนตัว ซี่เหลียนยินเสียงกรุงกิ้งดังขึ้นแผ่วเบาในความมืดเป็นเสียงที่ไพเราะยิ่งนักโสดใสสนอคมชัดทว่าดังขึ้นเพียงแวบเดียวก็หายไปครั้งจับเสียงอีกทีเคอมัวที่พลาดเป้าหมายไม่ครบบุกโจมตีเข้ามาใหม่ซานหลางหมุนกายเบาๆก็หลบหลีกไปได้อีกครั้งอย่างง่ายดายแขนของซี่เหลียงไต่ขึ้นโดยไม่รู้ตัวกอดซานหลางไว้แนบแน่นจิบขยุ้มผ้าตรงหัวไหล่เขาโดยไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตามสองแขนนี้กลับโอบเขาไว้มั่นคงยิ่งแม้จะเคลื่อนกายโยกย้ายอย่างไรก็ยังอุ้มแตงก็ยังอุ้มเขาได้อย่างมั่นคงเพียงแต่เสลียนมักจะรู้สึกว่ามีวัตถุแข็งเย็นเฉียบบางอย่างบนแขนทั้งสองข้างของซานล้างคอยทิ่มตนเป็นระยะก็อดสะดุดใจไม่ได้ท่ามกลางความมืดมิดอันไร้ขอบเขตแสงสีเงินเปล่งประกายวูบวาบเสียงคมมีดฉวัดเฉวียนเสียงตวาดของเครื่องหมัวดังต่อเนื่องไม่หยุดจากทุกทิศทาง แม่ทัพป้านเย่ผู้นั้นคล้ายจะรับบาดเจ็บมิเบาหากก็แกร่งกล้าบ้าบิ่นนะเขาไม่ยอมถอยหนีกลับพุ่งเข้ามาโจมตีอีกครั้งอย่างเกรี้ยวกราดเสี่ยเหลียนร้องเรียกว่าโรเย แพรขาวตอบรับด้วยการเหินออกไปทันทีเสียงปอบดังขึ้นราวกับมันฟาดเครื่องหมัวเสียจนหมุนคว้างตีลังกากลางอากาศก่อนจะร่วงลงสู่พื้นทำเอาเครื่องมัวหกล้มกิ้งจนแผดเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นพวกเจ้าสองคนสองรุมหนึ่งต่ำสามนัก ซี่เหลียงคิดก็พวกเจ้าจะฆ่าผู้ฆ่าอยู่แล้วยังจะต้องสนว่าสองรุมเท่าไรต่ำสามหรือไม่อีกหรือเวลานี้เอาชีวิตรอดสำคัญกว่าฆ่าให้ตายก่อนแล้วค่อยว่ากันซานหลังกับส่งเสียงหัวเราะ <laughs> ไร้แววขบขันหนึ่งต่อหนึ่งเจ้าก็มีทางชนะอยู่ดีท่านไม่ต้องลงมือประโยคหลังนี้กล่าวต่อซี่เหลียนโดยลดเสียงลงมาเล็กน้อยแววเย้ยหยันในประโยคก่อนหน้าหายไปจนหมดสิ้นได้พูดจบก็เตือนเขาอีกครั้งซานหลางเจ้าไม่สู้วางข้าลงก่อนดีหรือไม่ สภาพเช่นนี้ข้าจะเป็นตัวเกะกะเจ้าเสียเปล่าๆซานล้างเพียงกล่าวไม่เกะกะท่านไม่ต้องลงมาซี่เหลียนถามยังอดไม่ได้เพราะเหตุใดจึงลงไม่ได้เล่าคงมิใช่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ชอบอุ้มคนยามต่อยตีหรอกนะแต่จะดูถูกคู่ต่อสู้อย่างไรก็ไม่น่าทำถึงขนาดนี้กระมังเด็กหนุ่มตอบกลับมาแค่ว่ามันสกปรก ซี่เหลียนคิดไม่ถึงว่าเขาจะให้เหตุผลเช่นนี้ไม่นำซ้ำยังพูดออกมาอย่างเป็นจริงเป็นจังให้รู้สึกขบขันเล็กน้อยและยังเกิดความรู้สึกแปลกชนิดที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้รู้แต่ว่าในทรวงอกร้อนเผาๆอย่างน่าประหลาดใจไม่อาจอุ้มค่าชนิดไปตลอดหรอกนะทำไมจะไม่ได้เล่าเสี่ยเหลียนเพียงพูดเล่นคำๆเท่านั้นแต่คำตอบของซานหลางหาได้แฝงแววขบขันไม่ทำเอาซี่เหลียนจนปัญญาว่าควรจะพูดประโยคต่อไปอย่างไรดีระหว่างที่สนทนากันอยู่นี้ เคอมัวก็ดึงดันบุกโจมตีเข้ามาในความมืดอีกครั้งอย่างไม่ยอมแพ้ สองมือของซานหลางจัดเห็นชัดเจนว่าอุ้มเขาอยู่ไม่รู้เขาใช้วิธีการใดในการต่อสู้ จนเคอมัวต้องถอยหลังโกรธถอยไปแผดเสียงด้วยนางสาเรผู้นั้นมันให้พวกเจ้า เขาแผดเสียงยังไม่ทันจบประโยคดีก็มีเสียงตึงดังสนั่นหวั่นไหวตามมา ร่างใหญ่ยักษ์ล้มลงแล้วเครื่องมัวถึงกับถูกซัดจนล้มไปนอนบนพื้นทำเอาลุกไม่ขึ้นพอได้ยินเสียงล้มเสียเหลียนก็รีบบอกซานล้างอย่าเพิ่งฆ่าเขานะ หากว่าเราจะออกไปจากนี้เกรงว่าต้องเอาวิธี ถามวิธีเอามาจากปากเขาก่อน สลานยังนิ่งไม่ขยับเขาก็หยุดมือให้จะยิงเดิมทีก็ไม่คิดจะฆ่าเขาอยู่แล้วมิฉะนั้นคงไม่ทางอยู่รอดมาถึงได้ตอนนี้หรอกความเงียบสงัดแผ่ปกคลุมไปทั่วก้นตรุคนบาปอีกครั้งปอดเสียงอยู่เครื่องซี่เหลียงกระถาเพื่อนซานหลางเบื้องล่างนี่เป็นฝีมือเจ้าเหรอ ต่อให้มืดจนมองไม่เห็นสิ่งใดแต่ไอสังหารและกลิ่นคาวเลือดรุนแรงที่ตลบอบอวนคละคลุ้งไปทั่วเช่นนี้อีกทั้งอาการคลุ้มคลั่งอัดแน่นไปด้วยความโกรธเกลียดและเจ็บปวดรวดร้าวของเคอมัวเมื่อครู่ก็พอจะอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าเบื้องล่างนี้เกิดอะไรขึ้นนิ่งเงียบอยู่สักพักเสี่ยเหลียนจึงค่อยได้ยินคำตอบของซานหลางว่าใช่แล้วคำตอบนี้ไม่ผิดไปจากที่คาดเดาผ่านไปครู่ใหญ่เสี่ยเหลียนก็ถอนใจจะพูดอย่างไรดีเขาไตร่ตรองอยู่ชั่วขณะที่สุดก็ชี้แนะตักเตือนอย่างจริงใจว่าซานหลางต่อไปหากเจอหลุมอะไรเช่นนี้อีกเจ้าอย่าได้วู่วามกระโดดลงไปอีกนะจะห้ามเจ้าก็ห้ามไม่อยู่ข้าไม่รู้แล้วจริงๆว่าควรจะทำอย่างไรกับเจ้าดีซานหลางเองก็คงคาดไม่ถึงว่าจะได้ฟังคำพูดเช่นนี้คล้ายจะสะอึกไปเล็กน้อยตอนที่เอ่ยวาจาอีกครั้งน้ำเสียงก็ออกจะแปลกอยู่บ้างท่านจะไม่ถามอะไรเพิ่มอีกสักหน่อยหรือเจ้ายังอยากให้ข้าถามว่าอะไรเล่าอย่างเช่นข้าใช่คนหรือไม่ เรื่องนี้ข้ารู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องถามเลยเสี่ยเหลียนตรึงหว่างกริ้มไม่จำเป็นต้องถามหรือ จำเป็นด้วยหรือเป็นคนหรือไม่ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ เสี่ยเหลียนยกมือขึ้นกอดอกตนเองโดยที่ยังในอ้อมกอดของซานล้างพลางกล่าวว่าจะคบหากับใครที่ต้องดูก็คือถูกชะตากันหรือไม่นิสัยใจคอเข้ากันได้หรือไม่ไม่ใช่ดูที่ศักดิ์ฐานะสักหน่อยหากข้าชอบใจต่อให้เจ้าเป็นขอทานข้าก็ชอบหากข้ารังเกียจต่อให้เจ้าเป็นฮ่องเต้ข้าก็รังเกียจอยู่ดีไม่ควรจะเป็นเช่นนี้หรอกหรือเหตุผลก็ง่ายดายเพียงนี้ดังนั้นจึงไม่เป็นต้องถามไถ่ ซานหลังหัวเราะ <laughs> ที่ท่านพูดมาเหตุผลอย่างยิ่งจริงๆนั่นแหละใช่ไหมเล่าเซียเลนหัวเราะไปด้วยขณะหัวเราะอยู่เขารู้สึกว่ามีตรงไหนสักแห่งไม่ถูกต้องในสุดเขาก็รู้สึกตัวนี่เขาถูกซานหลางอุ้มมาตลอดเช่นนี้เลยหรือมีหนำซ้ำสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขาดันชินกับสภาพเช่นนี้ไปได้อย่างไรก็ไม่รู้ นี่ช่างเอาชีวิตแก่ๆให้ถึงตายไปได้โดยแท้เซียเหลียนกระแอมที่ <coughs> นี่ซานหลางเรื่องยุ่มหยิมพันนี้ไว้ค่อยว่ากันทีหลังเถอะเจ้าวางข้าลงก่อนดีกว่ากำลังสลางมันจะเราะหนหนึ่งว่ารอเดี๋ยว <laughs> คล้ายกับว่าซานหลางอุ้มเสลียนเดินต่อระยะหนึ่งจึงค่อยวางเขาลงอย่างเบามือพอเท้าเสลียนเหยียบโดนพื้นดินแข็งก็กล่าวขอบใจเจ้ามากซานหลางไม่ได้แสดงท่าทีใดเสลียนกล่าวขอบใจและเงยหน้าขึ้นมองไปด้านบนกลางเวหาสีน้ำเงินเข้มมีดวงจันทร์สว่างนวลลอยเด่นงดงามเป็นอย่างยิ่งเว้นเสียแต่ว่าถูกจำกัดไว้ด้วยกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสส่วนให้นึกถึงกบน้อยตัวนั้นที่ได้แต่มองฟ้าจากก้นบ่อนัก เขาลองสั่งให้รั่วเยียพุ่งไปอีกครั้งไม่ผิดจากที่คาดรั่วเยียพุ่งปราดขึ้นไปกลางอากาศถูกบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นสกัดไว้จนกระดอนกลับมาขึ้นไปไม่ได้อีกซานหลางกล่าวว่าตรุคนบาปวางอาคมไว้รอบด้านข้ารู้แล้วเสี่ยเหลียนกล่าวตอบเพียงลองดูก็เท่านั้นถ้าไม่ลองเสียหน่อยมันทำใจให้ยอมรับไม่ได้นะไม่รู้ว่าคนอื่นๆที่อยู่ข้างบนเป็นอย่างไรกันบ้างสตรีชุดดำจะกวาดพวกเขาล่วงลงมาด้วยหรือไม่จากนั้นเขาเล่าเรื่องสตรีอยู่แขวนอยู่บนเสาที่จู่ๆก็อาละวาดและซัดนักรบป้านเย่รุ่งกล่าวให้ซานล้ามฟังพูดไปได้สองสามประโยคก็มาจะเดินไปข้างหน้าอีกสักสองสามก้าว ทว่ากลับเหยียบโดนบางสิ่งบางอย่างเข้าเหมือนว่าสิ่งนั้นจะเป็นแขนข้างหนึ่งทำเอาเสลียนเกือบจะสะดุดล้มลงแต่ยืนทรงได้อย่างรวดเร็วซานล้างยังคงประคองเขาอยู่พร้อมกล่าวว่าระวังตัวด้วยเขายังกล่าวเสริมอีกประโยคหนึ่งน้ำเสียงสบายสบายข้าบอกแล้วพื้นมันสกปรกเสลียนพลันเข้าใจเลยว่าซี่สกปรกที่หมายถึงอะไรไม่เป็นไรก็อยากจุดเพลิงก่อนดูหน่อยว่าข้างล่างนี้เกิดอะไรขึ้นจะได้วางแผนว่าจะทำอย่างไรต่อไป สลางไม่ได้กล่าวอะไรเวลานี้เองเครื่องมัวอยู่ห่างออกไปก็แผดเสียงขึ้นมาอีกครั้งพวกเจ้าทำงานให้นางซาเหลวนั้นวิญญาณคับแค้นนับหมื่นนับพันของแคว้นข้าจะสาปแช่งพวกเจ้าเซเลียนเหลียวหน้ากลับไปกล่าวเป็นภาษาป้านเยว่าไม่ทบเครื่องมัว คนอะไรเจ้าผลถึงหน้าตกลงคือผู้ใดกันแน่ เครื่องมัวกล่าวเสียงคับแค้นจะแซงถามไปยกนักรบปีศาจผู้นั้นนะเซียเลียนกล่าวว่าเจ้าหมายถึงพจน์หญิงที่เดินลอยชายอยู่ในเมืองนะหรือเครื่องมัวตนมาลายอย่างดุดันทีหนึ่งท่าทางแบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วแต่เจ้าจงรักภักดีต่อราชครูป้านเย่มิใช่หรือเซียเหลียนถามต่อ เครื่องมัวถูกประโยคนี้ของเขาทำเอาเดือดเป็นฟืนเป็นไฟข้าไม่มีทางจงรักภักดีกับนางอีกต่อไปแล้วข้าจะไม่เว้นนางสารเลวผู้นั้นแน่ตามมาด้วยเสียงด่ากราดติดกันเป็นชุดเครื่องมัวอารมณ์พุกหุ่งพร่านพูด พูดพูดเสียงเร็วจีจนเสลียนมึนงงตอนท้ายจึงฟังไม่รู้เรื่องแล้วได้แต่ลอบส่งเสียงซาล้างซาหลัง เขากำลังด่าอยู่เขาบอกว่าราชครูผู้นั้นทรยศแคว้นของพวกเขาเปิดประตูเมืองให้กองทัพจงหยวนเข้ามาสังหารราษฎรฆ่าล้างแผ่นดินแล้วผลักพี่น้องของพวกเขาลงในตรุนรกแห่งนี้เขาจับนางมาแขวนคอให้ตายอีกสักพันครั้งหมื่นครั้งซานล้างกล่าวเสียเหลียนบอกเดี๋ยวก่อน เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้มีสองจุดที่ไม่ถูกต้องเอาเสียเลยจุดแรกที่เสียเหลียนพูดเมื่อครู่ว่านักพจน์หญิงที่เดินลอยชายในเมืองตัวก็หมายถึงสตรีชุดขาวผู้นั้นตอนนี้เครื่องมัวพร่ำด่าราชกูป้านเย่ไม่หยุดว่าเป็นนางสารเลวทั้งยังบอกว่านางเป็นผู้ผลักเหล่าพี่น้องของเขาลงมาในตรุนรกแห่งนี้อีกทั้งเมื่อครู่ตอนที่สตรีชุดดำผู้นั้นกวาดพวกทหารของเขาให้ร่วงลงมาเซียนเครื่องมัวด่านางด้วยคำนี้เช่นกันบวกกับประโยคสุดท้ายที่ว่าจะเอานางมาแขวนคอให้ตายอีกสักพันครั้งหมื่นครั้งทันใดนั้นเซียนก็พบว่าคนที่เขาพูดถึงดูจะเหมือนไม่ใช่คนเดียวกันแต่อย่างใด จุดที่สองแคว้นป้านเย่ถูกราชครูป้านเย่ทรยศขายชาติเช่นนั้นหรือเสี่ยเหลียนขัดจังหวะแม่ทัพ ท่านแม่ทัพราชครูป้านเย่ที่เจ้าว่าใช้สตรีชุดดำที่แขวนอยู่บนเสาตรุคนบาปหรือไม่เครื่องมัวกล่าวว่าไม่ใช่นางแล้วจะเป็นผู้ใดได้เล่า สตรีชุดดำที่แขวนคออยู่บนเสาราวกับศพก็คือราชครูป้านเย่ตัวจริงหรอกหรือนี่หากเป็นเช่นนี้แล้วนักพจน์หญิงชุดขาวเดินเล่นอย่างละเหยในเมืองที่บอกว่าจะฆ่าพวกเขาหมดสิ้นผู้นั้นเล่าและไหนจะดรุณีชุดดำที่เดินอยู่กับนาง กันกับนางนั้นอีกนั่นคือผู้ใดกัน สตรีชุดดำผู้นั้นท่าร่างล้ำลึกพิสดารสามารถกวาดอนรบป้านเย่ที่แก่กล้าดุดันหลายสิบนายให้ล่วงลงมาจากหอสูงได้ในพริบตาทว่าเหตุใดนางจึงถูกแขวนคออยู่บนตรุคนบาปด้วยเล่าเสลียนยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่ามันประหลาดยิ่งคิดก็ยิ่งสับสนแม่ทัพข้าขอถาม เครื่องหมวกกลับกล่าวว่าอย่าได้ถามแล้วพวกเจ้าฆ่าทหารของข้าตายยังจะถามอะไรอีกข้าไม่ตอบมาสู้กันเลยดีกว่าซานหลางกล่าวว่าผู้ที่ลงมือคือข้าเองเขาไม่ได้ทำอะไรเจ้าตอบคำถามเขาก่อนก็ได้แล้วค่อยมาสู้กับข้าฟังมีเหตุผลอยู่เครื่องมัวกล่าวอย่างโมโหพวกเจ้าเป็นช่วยที่นางหามาล้วนไม่แตกต่างกันหรอกเสี่ยเหลียนเอ่ยทันทีแม่ทัพเครื่องมัวเจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือไม่แท้จริงแล้วที่พวกข้ามาก็เพื่อกำจัดราชครูป้านเย่จึงได้มายังทะเลทรายแห่งนี้เหตุไฉนจึงกลายผู้ช่วยที่นางเชิญมาได้เล่าพอได้ยินเขาพูดว่ามาเพื่อกำจัดราชครูป้านเย่เสียงจากฝั่งเครื่องหมูก็เงียบลงในทันใดผ่านไปสักพักก็กล่าวใหม่พวกเจ้าไม่ใช่ผู้ที่นางส่งมาใหญ่พวกเจ้าถึงต้องสังหารนักรบเหล่านี้ของข้าด้วยก็พวกเจ้าจับพวกข้าโยนลงมาพวกข้าเพียงปกป้องตัวเองมิใช่หรือเซียนเหลียนกล่าวเลี้ยวไหลข้าไม่ได้โยนพวกเจ้าลงมาเสียหน่อยเห็นอยู่ว่าไม่ครู่ข้าคว้าตัวเจ้าไว้ด้วยซ้ำพวกเจ้าจะลงมาเองได้จงให้จงได้ต่างหากเสี่ยเหลียนได้แต่กล่าวว่าใช่แล้วใช่แล้วเป็นผู้ข้ากระโดดลงมาในนี้เองแม่ทัพตอนนี้เจ้าและผู้ข้าล้วนถูกขังอยู่ก้นตรุแล้วอย่างไรเสียก็มาอยู่ข้างเดียวกันก่อนชั่วคราวเถอะราชครูป้านเย่ผู้นั้นเหตุใดจึงเปิดประตูเมืองชักนำข้าศึกเข้ามาสังหารชาวบ้านฆ่าล้างแผ่นดินด้วยเล่าเครื่องมวลไหนเลยจะฟังเหตุผลของเขากระอย่างผูกใจเจ็บพวกเจ้าสองคนช่างต่ำทรามนักสองคนรุมฆ่าคนเดียว เสี่ยเหลียนกล่าวอย่างจนปัญญาข้าแค่ซัดเจ้าไปทีเดียวเองนะยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยเขาไม่ได้ถือสาที่ถูกว่าด่าว่าต่ำทรามหรือปิ้นป้อนแต่อย่างใดหากสถานการณ์จนตัวไม่ว่าแต่สองรุมหนึ่งเลยให้พวกเขาพาคนเป็นร้อยมารุมคนคนเดียวก็ไม่มีอะไรมาทำให้เขารู้สึกขายหน้าได้ใครเขาสู้แบบตัวต่อตัวกันจ้ะกันด้วยเล่ากันกับเจ้าเล่า ใครเขาสู้แบบตัวต่อตัวกับเจ้าเล่าเซียเหลียนคิดในใจ แต่ไม่ครู่เห็นอยู่ว่าซานหลางอุ้มเขาไว้ยังฝ่ายเหนือกว่าซ้ำยังบอกเซียเหลียนว่าอย่าได้ลงมือผลปรากฏว่าเคอหมัวกับคิดเองเออเองว่าหากสู้กันตัวต่อตัวเขาจะต้องเป็นฝ่ายชนะทำเอาเซียเหลียนรู้สึกขัดใจแทน แต่ดูจากนิสัยจิตใจคอของเคอมัวแล้วน่ายังจะมีพอหลอกถามอะไรได้บ้างค่อยๆตะล่อมไปก็น่าจะไหวอยู่แต่ว่าซานหลางกลับไม่ได้มีความอดทนเท่าใดนักเขากล่าวเรียบเรื่อยอยู่ด้านข้างเพื่อทหารของเจ้าแล้วเจ้าตอบคำถามเขาเสียจะเป็นการดีกว่า หาก พวกเขาถูกเจ้าฆ่าหมดสิ้นแล้วเจ้าเอาพวกเขามาข่มขู่ก็ไร้ประโยชน์แต่ศพยังอยู่นะเคอมัวไม่อาจนอนนิ่งได้อีกต่อไปก็กล่าวอย่างหวาดแรงเจ้าคิดจะทำสิ่งใด นั้นต้องถามเจ้าแล้วว่าเจ้าจะเอาอย่างไรซานล้างกล่าวฟังแค่เสียงเพียงอย่างเดียวซิเหลียงนึกภาพออกเลยว่าตอนที่เขาพูดประโยคนี้ออกมาคงจะหลิวตาไปด้วยอย่างแน่นอนเจ้าอยากให้พวกเขาไปเกิดใหม่ร่างกายสมประกอบหรือว่าอยากให้เขาเกิดมาเป็นกองเลือดเล่าเคอมัวตกลงเป็นคนหนึ่งก็ค่อยเข้าใจเจ้า คนป้านเย่ให้ความสำคัญกับพิธีศพเป็นอย่างยิ่งพวกเขาเชื่อว่ายามเสียชีวิตศพมีสภาพเช่นไรยามเกิดมาใหม่ก็จะมีสภาพเช่นนั้นตัวอย่างเช่นตอนหากตอนตายแขนขาดไปข้างหนึ่ง เช่นนั้นตอนเกิดใหม่ในภพหน้าแขนก็จะพิการหนึ่งข้างแต่กำเนิดหากศพในก้นตรุถูกบดขยี้จนกลายเป็นกองเลือดเหลวแหลก มิสู้อย่าไปเกิดใหม่เลยจะดีกว่าคือมัวผู้นี้เป็นชาวป้านเย่ขนาดแท้ มิอาจไม่เกรงกลัวได้จริงดังข้าทบกัดฟันเสียงดังกรอดอยู่อีกด้านหนึ่งในความมืด ผ่านไปครู่ใหญ่ก็กล่าวอย่างคับแค้นใจว่าเจ้าห้ามแตะต้องศพของพวกเขาพวกเขาล้วนเป็นนักรบผู้กล้าหาญอยู่ก้นตรุคนบาปหลายปีป่านนี้ก็โชคร้ายพอแล้ววันนี้หากถูกเจ้ากำจัดจนหมดสิ้นไม่รู้จะนับเป็นการปลดปล่อยได้หรือไม่แต่พวกเขาไม่อาจรับความอัปยศไปมากกว่านี้ได้แล้วเว้นระยะไปครู่หนึ่งเครื่องมัวจึงค่อยว่ากล่าวต่อพวกเจ้าจะมาฆ่าปานเย่จริงหรือสิเหลนกล่าวเสียงนุ่มนวลไม่ได้หลอกลวงอย่างแน่นอนโบราณว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยคราเรื่องราวราชครูป้านเย่ผู้นั้นคนนอกไม่ค่อยรู้เรื่องราวเท่าใดนัก อยากต่อกรกับนางไม่รู้จะต้องเริ่มต้นจากที่ใดแต่แม่ทัพเคอมัวจะเคยร่วมงานกับนางมาก่อนน่าจะชี้แนะพวกข้าได้บ้างไม่มากก็น้อยกระมัง อาจเพราะมีความแค้นร่วมศัตรูเดียวกันหรือไม่ก็เพราะร่วงลงมาในห้วงลึกหมดปัญญาจะปีนป่ายนั่งอยู่บนซากศพของเหล่านักรบที่กองเป็นภูเขาเหล่ากาเคอมัวจิตใจอ่อนล้าก็ดังระงับความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์เอาไว้ได้ชั่วขณะ จึงไม่รู้ว่าเหตุใดนางเจ้าไม่รู้ว่าเหตุใดนางถึงได้เปิดประตูเมืองให้คนหยงอันเข้ามาหรือก็เพราะนางต้องการจะล้างแค้นพวกข้าน่ะสินางเกลียดชังแคว้นป้านเย่ยิ่งนักเหตุใดถึงบอกว่านางเกลียดชังแคว้นป้านเย่เราราชครูป้านเย่ไม่ใช่คนป้านเย่หรอกหรือเสี่ยเหลียนถามนางเป็นแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนางเป็นเลือดผสมสายเลือดอีกครึ่งของนางเป็นชาวหยงอันฮะ ที่แท้ราชครูป้านเย่ผู้นั้นถือกำเนิดจากสตรีชาวป้านเย่และบุตรชาวยงอัน แถวพื้นที่ชายแดนราษฎรทั้งสองแคว้นมักเกลียดชังกันและกันสามีภรรยาต่างเชื้อชาติย่อมใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก ผ่านไปหลายปีเข้าบุรุษชาวจงหยวนผู้นั้นก็ทนกับสภาพความเป็นอยู่เช่นนี้ไม่ไหวละทิ้งชายแดนกลับไปยงอันที่อุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองและสุขสงบ คนทั้งคู่แม้จะคุยกันเข้าใจและแยกจากทว่าผ่านไปไม่นานสตรีชาวปั้นเย่ผู้นั้นก็ล้มป่วยลงเนื่องจากตรอมใจกระทั่งลาโลกไปในเวลาต่อมาเขาทิ้งลูกสาวอายุ 6-7 ขวบเอาไว้หนึ่งคนไม่มีใครคอยดูแลเติบโตขึ้นมาอย่างอดอดอยากอยากสองสามีภรรยาถูกผู้คนดูหมิ่นหยาดเหยียดหยามเช่นไรทายาทพวกเขาถูกผู้คนดูหมิ่นเหยียดหยาบยาม เหยียดหยามเช่นเดียวกัน ชาวปันเย่รูปร่างสูงใหญ่บุรุษสตรีต้องแข็งแรงกระฉับกระเฉงถึงจะว่าถือว่างดงามแต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่เป็นสายเลือดผสมอยู่ท่ามกลางเด็กชาวปันเย่จึงดูบอบบางอ่อนแอยิ่งนักเหตุนี้นางจึงถูกรังแกสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจมาตั้งแต่เล็กยิ่งโตขึ้นก็กลายเป็นคนเก็บตัวและแปลกแยกเด็กชาวปานเย่ไม่ใครยอมเล่นกับนางกลับเป็นชาวเด็กชาวยงอันยังพอยอมรับนางอยู่บ้าง กระทั่งเด็กสายเลือดผสมผู้นี้อายุได้10 กว่าปีบริเวณชายแดนก็เกิดความวุ่นวายขึ้นกองทัพสองฝ่ายเกิดการปะทะกันศึกนี้ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตไปมากมายต่อมานางก็หายตัวไป นางอยู่ในแคว้นปานเย่เดิมทีก็ไร้ญาติขาดมิตรหายตัวไปหลายปีก็ไม่มีผู้ใดถามหาแม้แต่คนเดียวพอนางปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งสถานการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ขออภัยครับตัดตอน งานเข้า มีลูกค้าเรียกให้ไปดู timer สวิตช์ของสระน้ำว่าทำไมมัน สระน้ำมันดูดระบบดูดน้ำไม่ทำงานเดี๋ยวลุงโตโน่ไปดูงานก่อนนะครับขอบคุณนะครับ